ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะวรรณภากิติสุรินทร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมประกรณ์โรจน์รัตนชัยครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับฟาร์มสุกรนะคะ เป็นฟาร์มแม่พันธุ์มีทั้งหมูขุนและลูกหมูค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะ เราเคยมีพื้นฐานก็คือฟาร์มไก่เนื้อมาก่อน มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะมีจุดเริ่มต้นในการที่จะเข้ามาทำฟาร์มหมูนะคะ ทางคุณลุงอะค่ะกับทางคุณน้าและคุณแม่ด้วยค่ะ ท่านก็ อยากจะให้เรามีธุรกิจขึ้นมาธุรกิจหนึ่ง ซึ่งเป็นธุรกิจที่มั่นคง ธุรกิจฟาร์มสุกร เป็นธุรกิจที่ ท่านตัดสินใจแล้วว่าธุรกิจเนี้ยแน่นอนอนาคตมีการพัฒนามีความก้าวหน้าขึ้น ท่านก็เลยรวมตัวกันแล้วก็มาลงทุนในธุรกิจนี้ในช่วงประมาณปี สี่ห้าสี่หก นั่นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มเข้ามาพัฒนา ฟาร์มแรกของเราก็คือ ฟาร์มนวหภูมิเนี่ยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นจะเป็นฟาร์มแม่พันธุ์ แล้วแล้วหลังจากฟาร์มแม่พันธุ์ใช่ไหมคะ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ก็คือลูกสุกร เราก็ได้ขยายสาขา เพิ่มฟาร์มลูกสุกร แล้วก็ฟาร์มหมูขุน และปัจจุบันนี้เราก็ได้ขยายสาขาไปที่กรุงทองอะค่ะ เพิ่มอีกสาขาหนึ่ง ธุรกิจเราเริ่มขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น ระบบการขนส่งของเราก็มีความจำเป็น คือเราเคยเป็นลูกค้าเก่ากับทาง ISUZU อยู่แล้วใช่ไหมคะ เรามีความเชื่อมั่นเราก็เลือก ISUZU เข้ามาจัดระบบให้เราเกี่ยวกับการขนส่ง นี่รถขนส่งของเรานะคะ เราก็มีอยู่สองแบบ คือเป็นขนส่งเกี่ยวกับตัวสุกรเอง และการขนส่งอาหารสัตว์ และอีกตัวหนึ่งที่ดิฉันประทับใจนะคะ ก็เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ จี พี เอส ของรถอะค่ะ เราได้ดีลกับทาง Teletech เนี่ยก็เข้ามาตอบโจทย์กับทางระบบขนส่งของเราได้เป็นอย่างดี ให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับระบบขนส่ง ค่าเฉลี่ยเกี่ยวกับการวิ่งในแต่ละรอบ หรือประวัติย้อนหลังต่างๆ ตัวนี้ค่ะ ก็ทำให้ดิฉันประทับใจกับทาง ISUZU มากเลยค่ะ ค่ะ ที่เลือกเลยนะคะ ช่วย save ค่าน้ำมันค่ะ คือเป็นลูกค้าเก่าเวลาดีลงานหรือคุยงานกับทางเจ้าหน้าที่ก็คุยกันเข้าใจ แล้วก็อธิบายรายละเอียดให้เราฟังเนี่ยค่อนข้างแบบ ละเอียดแล้วก็ชัดเจน
การบริการของศูนย์อีซูซุนะครับ ก็บริการประทับใจตั้งแต่เซลล์มีการสอบถามข้อมูลต่างๆ ความต้องการต่างๆของของทางฟาร์มว่าต้องการใช้รถประเภทไหนรูปแบบไหน แล้วก็ทางเซลล์ก็จะแนะนำว่าควรจะใช้รถแบบไหน ทางศูนย์อีซูซุก็ตอบโจทย์เราในหลาย ๆ อย่าง ทั้งติดตามประวัติการซ่อมรถรายละเอียดต่างๆ ของตัวรถตรวจเช็คครบทั้งระบบ แล้วก็จุดไหนเสีย จุดไหนควรต้องเปลี่ยน ควรต้องซ่อมบำรุง ก็แจ้งเรามาทำให้ตัวรถมีประสิทธิภาพ พร้อมใช้งานเต็มสมรรถนะตลอดครับผม
คิดถึงรถบรรทุกคิดถึงอีซูซุตังปักค่ะ
คิดถึงรถบรรทุกคิดถึงอีซูซุตังปักครับ